LT Vision Lao-Thai News.
สบายดี พบกับผมแจ็คกี้ LT Vision กันอีกแล้วนะครับ ลาวต่อเวลาปิดด่านชายแดน สกัดโควิด สิบเก้า ถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี้ สำนักนายกรัฐมนตรีของประเทศลาวได้เปิดเผยว่าประเทศลาวนะครับยังจะคงปิดจุดด่านชายแดนท้องถิ่นแล้วก็ระหว่างประเทศต่อไป เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือโควิด สิบเก้า เป็นระลอกที่สอง ท่านภูธรเมืองปากรัฐมนตรีช่วยกระทรวงสาธารณสุขของลาวนะครับได้แถลงเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาทางการลาวและประชาชนทั่วประเทศเนี่ยยังควรต้องเฝ้าระวังสุขภาพร่างกายเกี่ยวกับเรื่องของโรคโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่อง แล้วก็เป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับที่ทุกคนเนี่ยจะต้องดำเนินการแล้วก็ปฏิบัติตามภาวะปกติใหม่หรือว่า New Normal และกฎระเบียบที่ทางรัฐบาลได้วางไว้อย่างเคร่งครัดนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยกระแสของการติดเชื้อเนี่ยก็ยังเพิ่มขึ้นอย่างไม่มีทางที่จะลงไปได้เลยนะครับถ้าเราได้ฟังข่าวติดตามข่าวจากต่างประเทศจุดตรวจชายแดนระหว่างประเทศลาวก็ยังคงจะปิดให้บริการสำหรับการเดินทางทุกรูปแบบเลยนะครับขอย้ำว่าทุกรูปแบบยกเว้นการเดินทางที่จำเป็นของชาวลาวแล้วก็ชาวต่างชาติที่ได้รับอนุมัติจากคณะกรรมการเฉพาะกิจแห่งชาติเพื่อป้องกันและควบคุมโรคโควิด สิบเก้า แต่ในเรื่องการขนส่งสินค้าผ่านจุดตรวจชายแดนระหว่างประเทศยังสามารถที่จะขนส่งเข้าออกได้ตามปกติส่วนจุดชายแดนท้องถิ่นนะครับก็ยังคงปิดไม่มีกำหนดเหมือนเดิมนะฮะยกเว้นสินค้าที่ได้รับการอนุมัติจากรัฐบาลเท่านั้นนะในขณะเดียวกันเนี่ยรัฐบาลยังคงที่จะระงับการออกวีซ่านักท่องเที่ยวหรือผู้เดินทางที่เดินทางมาแวะพักหรือเปลี่ยนเครื่องในประเทศก็ยังปิดเหมือนเดิมนะครับยังไม่อนุญาตทุกกรณีในส่วนของคณะนักการทูตต่างชาติแล้วก็เจ้าหน้าที่องค์การระหว่างประเทศหรือผู้เชี่ยวชาญนักธุรกิจหรือแรงงานที่จำเป็นในโครงการต่างๆที่ลาวกำลังทำเนี่ยยังสามารถเข้าออกได้เหมือนเดิมนะแต่ว่าต้องได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการในการพิจารณาต่อไปนะครับในส่วนของสถานบันเทิงบาร์คาราโอเกะยังคงปิดต่อเนื่องนะประกาศฉบับใหม่ของสำนักนายกรัฐมนตรีที่ออกมาเนี่ยนะครับเริ่มมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมายาวจนถึงสิ้นเดือนนี้อีกหนึ่งครั้งนะครับในเรื่องของการติดเชื้อโควิดเนี่ยนับตั้งแต่วันพฤหัสที่ผ่านมาก็คือวันที่หนึ่งต้นเดือนเนี่ยนะครับประเทศลาวเนี่ยได้ดำเนินการตรวจโรคโควิด สิบเก้า ให้กับผู้ต้องสงสัยรวม ห้าหมื่นสามพันห้าร้อยสิบสาม รายโดยพบตรวจเป็นบวกอยู่ที่ ยี่สิบสาม รายยังคงเดิมนะครับแล้วก็ได้รับการรักษาจนหายดีแล้ว ยี่สิบสอง ราย แล้วพบกันใหม่กับ LT Vision ถามข่าวลาวไทยครับ
โปรดกดติดตาม LT Vision ถามข่าวลาวไทย